มาดูบรรยากาศในพื้นที่เทพกันบ้างค่ะ แน่นอนต้องไปดูกันที่เยาวราชนะคะสำหรับการจัดงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราช 2558 ค่ะ ปีนี้คึกคักเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติไปเที่ยวชมงานกันอย่างคับคั่งเลยนะคะ เขามีการเนรมิตถนนเยาวราชให้เป็นถนนทองคำนะคะ ตกแต่งด้วยอุโมงค์ไฟอย่างสวยงาม แล้วก็จำลองวิถีชีวิตของชาววังสมัยก่อนให้เราได้ดูกันด้วยว่าเขาอาศัยอยู่กันอย่างไรบ้าง ที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะ มีอาหารการกินมากมายให้เลือกซื้อเลือกชิมกัน ส่วนใครที่ชอบที่จะชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมของจีนนะคะ ก็สามารถที่จะรับชมได้บนเวทีการแสดงจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ ติดตามรายงานจากคุณ Kanlayawee W คล้ายหงส์ค่ะ
คึกคักขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับงานตรุษจีนเยาวราชประจำปี 2558 ค่ะ ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนรวมถึงนักทั้งไทยและต่างชาติ ต่างก็เดินทางมาร่วมฉลองเทศกาลวันขึ้นปีใหม่จีนกันอย่างคับคั่งค่ะ การแสดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นหนึ่งในการแสดงวัฒนธรรมชุดพิเศษจาก 10 มณฑลของประเทศจีน ซึ่งมีนักแสดงกว่า 180 ชีวิต และถือเป็นไฮไลท์ของการจัดงานตรุษจีนเยาวราชประจำปี 2558 ในค่ำคืนนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการแสดงของศิลปินชื่อดังจากค่ายเพลงต่างๆ มามอบความสุขให้กับผู้ที่มาร่วมงานอีกด้วย โดยจะมีอย่างต่อเนื่องไปจนถึงเวลา 24 นาฬิกา ถนนเยาวราชถูกเนรมิตให้กลายเป็นถนนสายทองคำที่ประดับประดาไปด้วยโคมไฟสีแดงทองทำให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ ไม่พลาดที่จะหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาเก็บภาพประทับใจกันอย่างสนุกสนานค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวละครจากภาพยนตร์จีน ที่ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเช่นเดียวกันในการร่วมถ่ายรูป อย่างชาวตุรกีคนนี้นะคะบอกว่าเดินทางมาเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ที่เยาวราชเป็นครั้งแรกและก็รู้สึกประทับใจอย่างมาก โดยเฉพาะผู้คนที่เดินทางมาอย่างคับคั่งและต่างสวมใส่ชุดสีแดงสดค่ะ
Yeah, I will come back for sure. I will come back, but I don't know when again because a little bit far away from my country. It's
ปีนี้คนเยอะแล้วก็ดูคึกคืนกว่าปีที่แล้วอะค่ะ ปีที่แล้วจะดูเงียบนิดนึง ใช่ค่ะ ปีนี้คนเยอะมาก น่าจะเป็นพวกเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ พาลูกมาดูไฟใช่มาถ่ายรูปค่ะ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาทีมข่าวได้เดินสำรวจกิจกรรมภายในงานที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงวัน อย่างเช่นห้องนี้นะคะ เปรียบเสมือนร้านเสริมสวยของชาวจีน โดยการใช้เส้นด้ายเสริมความงามบนใบหน้า หรือที่เรียกว่าหมั่งหมิงค่ะ ซึ่งทำให้ขาวใสอ่อนเยาว์ นอกจากนี้ยังมีบ้านจีนจำลองเพื่อให้ประชาชนร่วมถ่ายรูป อีกซุ้มหนึ่งที่ก็ได้รับความสนใจจำนวนมากก็คือซุ้มสาธิตการทำเกี๊ยวจีน ที่เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้รับเกี๊ยวจีนไปทานฟรีค่ะ ส่วนร้านนี้นะคะมีประชาชนเลือกซื้อขนมไหว้เจ้าอย่างหลากหลาย เพราะว่ามีความหมายเป็นมงคล เช่นขนมเปี๊ยะชิ้นนี้มีภาษาจีนที่หมายถึงให้มีสุขภาพที่แข็งแรง หรือขนมเหรียญเงินเหรียญทองที่หมายถึงความมั่งมีสีสุข หรือหากใครต้องการที่จะให้ลูกหลานตั้งใจเรียนนะคะ ก็ให้เลือกขนมเม่งถึงค่ะ
คนจีนถือว่าคนโบราณเนี่ยเขาไหว้ขอพร ให้เราร่ำรวยมั่งมีสีสุขคือเหรียญเงินเหรียญทอง และพร้อมกับงา งานี้มีความหมายคือ ตกกับพื้นงอกเงย เพราะนั้นสมบูรณ์ไปด้วยความสุข
สำหรับการจัดงานตรุษจีนเยาวราชปี 2558 จัดขึ้นภายใต้แนวคิดมะแม่เบิกฟ้า เฉลิมล่ามหามงคลพูนผลเยาวราช เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสพระชนมายุครบ 60 พรรษา และครบรอบ 40 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน รวมถึงเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่ 11 ความร่วมมือด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวไทยจีนค่ะ นี่คือบรรยากาศทั้งหมดของงานตรุษจีนเยาวราชในค่ำคืนนี้นะคะ ซึ่งขณะนี้บนเวทีกลางก็ยังคงมีการแสดงวัฒนธรรมจีนอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งหากใครต้องการมาเที่ยวงานตรุษจีนก็ยังสามารถมาได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ โดยการแสดงจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาค่ะ